นี่ครับชัยนาท 63ครับ ต้องอย่างนี้
เอาอย่างนี้
ขายข้าวอ่ะ
ขายข้าวอ่ะ
<laughs> ชัยนาท 63ครับรถเกี่ยว เพชรเจริญการช่างครับทีมงานไทยจีรารถเกี่ยวครับ รถเข็นข้าวมาแล้วครับป่าสิทธิ์ นะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันครับจะได้กี่เกียน ต้องอย่างนี้ นี่ครับทีมงานเกี่ยวข้าวนา นี่ในร่องนี้นี่เข้าไม่ได้ในเกี่ยวร่องนี้นี่ รถเกี่ยวเข้าไม่ได้ ดูรองเท้า
ทางลง
ดูรองเท้าก็ นี่ครับต้องให้คล่อง นี่ต้องให้คล่องนะ โชว์ล้วงเลยสิ
โอ้โห
ได้
ไม่เลือกเลย
เลือกสวยๆมาโชว์เลยดิ
ก็ตรงนี้มันมีอันดีที่ไหนเนี่ย ก็มันมีได้อย่างนี้นะ
โอ้ยลวงโจ๊ะใช้ได้ใช้ได้
ถ่ายคนหรือถ่ายข้าว
ถ่ายข้าวด้วยคนด้วย ต้องให้คล่อง
พ้นไม่ได้ได้ไม่ได้ตรงนั้นอะ
ได้ก็โยนมาเลย เกี่ยวเดี๋ยวมันก็เกี่ยว เจอเต่าครับเจอเต่า วันนี้วันหวยออกด้วย มีเลขว่าเลยดิ ไปปล่อยอ่ะไปปล่อย
ไม่มี เต่าอะไรอะ
เนี่ยปล่อยอย่างนี้ก็ได้นะ เต่าธรรมดาเต่านา
เต่าดิน
ฮะ
เต่า
โอ้ นี่ครับชัยนาท 63ครับ
ไม่กลัว ถ่ายขอ ได้ตัวเอาตัวที่ถ่าย
ครับเดี๋ยวไปขายรอบก่อน
ได้1,500
ต้องอย่างนี้
ต้องอย่างนี้
ขายข้าวอ่ะ
ขายข้าวอ่ะ
<laughs> อีกแล้วครับ14 ไร่ครับจะได้เท่าไหร่มันขายรอบนึงแล้วไปขายมารอบนึงได้มา8 เกียร์ 50นี่ก็ยังเหลืออีก นิดหน่อยครับประมาณสักได้สักอุ้มมั้ง เรียบร้อยครับ เบ็ดเสร็จแล้ว14 ไร่ครับ เดี๋ยวมาดูตั๋วกันครับว่าจะได้เท่าไหร่ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามด้วยนะครับ เพจกลางทุ่งอะไรก็อร่อยครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับเดี๋ยวดูถ่ายตั๋วให้ดูอีกทีครับ สวัสดีครับ นี่ครับ รอบแรก8 เกียน 50ราคาเกียร์ละ 1,500 ครับค่าข้าวกินวานิชครับ รอบสองนา14 ไร่ นี่รอบสองได้อีก5 เกียน ราคาเท่ากัน ความชื้น20รวมแล้วก็นี่ครับประมาณ13 เกียนกว่าๆราคาตามนี้ครับยอด สหกรณ์จองแล้ว